รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่อง ห้า ร่วมกับดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์ชวนชม ตี๋อ้วนชวนหิว อร่อยสุดเขตวันนี้มาเสาะหาความอร่อยกันที่เขตพระนครครับถ้ามาไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือก็อย่าลืมนะครับเตรียมเงินค่าของกินมาเยอะๆด้วยไม่ว่าจะเป็นเผือกทอดหิมะเจนีที่ขายดิบขายดีหอมหวานมันกลมกล่อมถัดมาไม่ไกลก็ลูกชิ้นหมูแพร่งนาราปิ้งไฟร้อนๆลูกชิ้นนั้นเด้งดึงน้ำจิ้มก็เด็ดดวงต่อมาก็ขนมกุ้ยช่ายเจ๊ต้อยกินเสร็จแล้วก็อย่าเพิ่งยิ้มนะครับ <laughs> ตรวจสอบก่อนไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นยิ้มเกษตรอ้าวเข้าเรื่องกันเลยครับวันนี้มาแถวนี้ศาลเจ้าพ่อเสือขายกันมายาวนานพลาดไม่ได้ใครมาต้องแวะกินกระเพาะปลาเจ้าพ่อเสือมิตรโภชนา ช่วงอร่อยสุดเขต สวัสดีครับน้องบาส
อ่าสวัสดีครับพี่ตี๋อ้วนครับ
อันนี้เป็นรุ่นสามแล้วใช่ไหม
ต้นที่สามครับผม
ร้านที่ผมว่านี่ก็คือกระเพาะปลานะครับถ้าไม่เจ๋งจริงเนี่ยขายอย่างเดียวไม่ได้นะ
อย่างเดียวเลยครับผม
อย่างเดียวเลยกี่ปีแล้ว
ประมาณแปดสิบแล้วครับตั้งแต่รุ่นอากง
แปดสิบปีเดิมทีแล้วใครเป็นคนคิดสูตร
สูตรนี่มาจากเมืองจีนเลยครับตั้งแต่อากงมาจากตัวเถาอะครับ
ได้ข่าวว่าอากงเนี่ยก่อนจะขายกระเพาะปลาเนี่ยมีอาชีพอื่นใช่ไหม
ครับก็เขาก็ขายมาหลายอย่างครับขายก๋วยเตี๋ยวก็มี
อืม
เออน้ำตาลสดอะไรพวกเนี้ยครับครับ
แต่เห็นบอกเป็นคนทำหม้อแบบว่าบัดกีหม้ออะไรเงี้ยหม้อจีนๆในก่อน
ใช่ ครับผม ก็ก็อยู่มาถึงก็อยู่ร้านร้านร้านบัตรเกียร์ครับเป็นช่างทำหม้อเขาก็เลยก็เลยคิดค้นประดิษฐ์เป็นหม้อกระเพาะปลานี่ขึ้นมา
อ่า ช่างทำหม้อ สมัยก่อนถ้าเราไปดูหนังกลางแปลงหรือว่าเราไปอะไรเนี่ยลงงิ้วลงอะไรเขาจะมีเขาเรียกว่าหม้อสองอันใหญ่ๆยาวๆแล้วก็มีขวดซีอิ๊วจิ๊กโฉวอะไรวางพริกไทยมีเส้นหมี่ขายนั่นก๋วยเตี๋ยวแค่ก็มี
ครับ ครับ
กระเพาะปลาก็มีอันนี้อากงเป็นคนคิดเหรอ
ใช่ครับเมื่อก่อนจะไม่มีกระเพาะปลาที่จะขายตามเออเป็นสตรีทฟู้ดอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ก็จะจะกินกระเพาะปลาคือขึ้นภัตตาคารครับอากงผมก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่าเออเราลองขายกระเพาะปลาดูเพราะว่าไม่มีใครขายเมื่อสมัยนั้น
อ่า ทีนี้มาถึงเรื่องกระเพาะปลาเราบ้างกระเพาะปลาเราเนี่ยมันอร่อยมากมันไม่เหมือนคนอื่นยังไง
ของผมจะเป็นกระเพาะปลาเป็นเป็นหลอดครับเขาจะเรียกกระเพาะปลาเต็งลังครับชนิดของมันเป็นหลอดซึ่งราคาจะสูง
แต่อีกอันหนึ่งที่พี่ลองชิมเนี่ยนะที่พี่ลองชิมแล้วเนี่ยก็คือน้ำซุป
ครับ น้ำซุปผมเนี่ยใช้เออน้ำซอสขาไก่ซึ่งต้องต้มประมาณ
อ่า
สี่ถึงห้า ชั่วโมงครับกว่าจะเอามาต้มเป็นน้ำซุปกระเพาะปลาเราเนี่ยครับหลังจากเราได้น้ำซอสขาไก่เนี่ยมันจะมีความหนืดของของน้ำซุปขาไก่เนี่ยมันคอลลาเจนออกมาครับ
โอ้โห อ่า
เออมันจะช่วยให้น้ำซุปเราไม่คายตัวครับ
เพราะแปลกมากคุณผู้ชมร้านนี้นะถ้าคุณผู้ชมซื้อกลับบ้านไปนะร้านอื่นเนี่ยแป๊บเดียวมันจะอืดคายตัวเหนียวหนึบหนับอะไรก็ไม่รู้แต่ร้านนี้มันจะไม่คายตัวก็เลยถามซะเลยว่าถ้าเกิดซื้อกลับบ้านเนี่ยนะอยู่ได้กี่ชั่วโมง
ครับ ครับ ตีประมาณหกชั่วโมงครับผม
จากร้านเลยนะ
จากร้านครับ
สมมติจากร้านใส่ถุงใส่กล่องไปเนี่ยหกชั่วโมง
ครับ ครับผม
แล้วถ้าเกิดผมอยู่ต่างประเทศผมจะซื้อไปกินได้ไหม
ได้ครับตอนนี้ผมมีมีแพ็กเกจเป็นถ้วยพลาสติกเข้าฟรีซเข้าอะไรไปต่างประเทศได้สบายเลยครับ
แล้วถ้วยไม่ธรรมดาถ้วย อี พี พี ซะด้วยแต่ก่อนนะกงขายถ้วยเท่าไหร่จำได้ไหมรู้ไหม
เออก็ถ้วยตั้งแต่ห้าสิบตังค์ขึ้นมาเนี่ยครับ
ห้าสิบตังค์ขึ้นมา
ครับ
จนตอนนี้
ตอนนี้ห้าสิบบาทครับผม
ห้าสิบบาทพิเศษ
ครับ พิเศษหกสิบบาทครับ
หกสิบบาทในกระเพาะปลาเราจะมีอะไรบ้าง
ก็ของผมจะมีกระเพาะปลาเลือดเป็ดครับเพราะว่าเลือดเป็ดมันจะได้ความนุ่มครับเลือดไก่จะแข็งไปส่วนเนื้อไก่ที่ผมใช้จะเป็นเนื้อเนื้อสะโพกน่องสะโพกครับ
อ่า อ่า อ๋อนี่นะฮะ
เนื้อจะนุ่มครับ
แล้วก็มีเครื่องในด้วย
เครื่องในก็ตับกลืนหัวใจแล้วแต่ชอบครับสั่งได้แล้วแต่สั่งเลยครับ
ร้านคุณไม่ได้เป็นกระเพาะปลาใส่เส้นหมี่ไม่มีนะ
ไม่มีครับ
อ่านั่นกระเพาะปลาแท้ๆเลยคุณผู้ชม
ครับ
มิตรโภชนาร้านนี้เก่าแก่แล้วแต่คนจะไม่เรียก ว่ามิตรโภชนาเขาจะเรียกว่า
ครับ จะรู้ว่ากระเพาะปลาศาลเจ้าพ่อเสือครับครับผม
อยู่ตรงไหนครับ
เอออยู่ถ้าเกิดมาจากศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะครับก็พี่เลี้ยวซ้ายมาเส้นที่จะตัดไปศาลเจ้าพ่อเสือครับผมเลี้ยวซ้ายมาประมาณร้อยเมตรร้านผมอยู่ซ้ายมือครับผม
โอ้นี่ตักไปก็น้ำลายหกไปชิคโชว์เขาก็ทำเองนะครับร้านนี้ทานกระเพาะปลามันก็ต้องมีพริกไทยหน่อยเวลามาทานนี่ร้านมิตรโภชนาเนี่ยนะผมชอบอย่างก็คือว่ากระเพาะปลาก็ไม่คืนตัวแล้วน้ำเนี่ยนะ น้ำมันไม่ได้ข้นหนืดเหนียวเหมือนร้านอื่นอ่ะน้ำมันจะใสๆเชงเชงน้ำซุปหอมมาก เรียกได้ว่าซดน้ำหมดชามอ่ะแล้วตัวกระเพาะปลาเนี่ยก็จะเป็นกระเพาะปลาแบบแนวยาวเขาเรียกกระเพาะปลาเต็งลังอะไรประมาณนี้กระเพาะโคมๆนะ ตัวกระเพาะปลานี่มันแบบโอ้มันนวลเนียนพอดีเลยเวลาเลือดเป็ดเนี่ยเวลากินมันจะนุ่มลื่นอร่อยไม่เจ้าประคุณลุนช่องแต่ละโต๊ะนี่ที่เห็นมากินเนี่ยกินเสร็จก็สั่งกลับบ้านกันสามห่อห้าห่อสิบห่อเอาง่ายๆถ้าไม่ดีจริงขายกระเพาะปลาอย่างเดียวไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะกินกระเพาะปลาอร่อยๆก็ร้านนี้เลยนะไม่ผิดหวังแน่นอนครับกระเพาะปลาเจ้าพ่อเสือนะครับมิตรโภชนานี่สามรุ่นเลยนะคุณผู้ชมครับรุ่นอากงนี่มารุ่นพ่อนะเฮียโชคแล้วก็มารุ่นน้องบาสแล้วนะฮะใครอยากชิมก็มาได้เลยนะครับตรงเจ้าพ่อเสือมีที่อื่นไหม
ครับ เออมีสาขาสองครับอยู่ตรงตรงข้ามโรงพยาบาลเลิศศิลป์ครับบางรักครับผม
อ๋ออยู่ตรงข้ามเลือดศิลป์เลย
ครับสะดวกทางไหนก็ได้ครับ
แล้วถ้าเกิดคนเขาจัดงานอยากจะให้คุณไปออกงานกระเพาะปลาไปทำให้เขาเนี่ยไปให้เขากินในงานมีไหม
อ๋อมีเลยครับพร้อมครับมีทีมงานพร้อมครับ
อ่าโทรมาตามเบอร์นี้แล้วกันนะ
ครับผม
นะอยากสั่งกระเพาะปลาไปในงานเขาก็รับจัดให้ด้วยนะครับวันนี้ผมก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับเป็นสัญลักษณ์ว่าเรามาเยี่ยมแล้วนะครับอย่าลืมแวะมานะครับกระเพาะปลาเจ้าพ่อเสือสุดยอดครับ ร่วมสนับสนุนโดยง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง โครงการโกลเด้นวิลเลจอ่อนนุชพัฒนาการ ทางเช่าทองโกดิโกหนึ่งขวดมีมากถึงหกสิบแคปซูลสนใจสอบถาม ศูนย์ เก้า สาม เก้า เก้า สี่ เก้า เก้า สี่ ห้า มาถึงช่วงนี้ครับปรับปรุงใหม่ครับหลายๆคนก็คิดว่าเอ๊ะจะเอาอะไรมาปรับปรุงอีกนะฮะหลายคนก็รอดูนะครับจะได้ไปทำตามเพราะเมนูที่เราเอามาทำนี้ง่ายๆทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้ครับนี่เลยไก่ย่างที่คุณผู้ชมเนี่ยทานกันส่วนใหญ่ซื้อไก่ย่างมาตัวหนึ่งบางคนก็กินแต่น่องกินแต่ปีกกินแต่สะโพกแย่งกินส่วนดีๆที่เหลือจะไปทำอะไรต่อล่ะครับแช่ตู้เย็นเอาไว้ใส่กล่องใสแบบนี้ใช่ไหมครับวันนี้จะเปลี่ยนเมนูใหม่ครับจากร้านนี้เลย Avatar Bistrobar นะครับเชฟเขาจะเปลี่ยนเป็นเมนูปรับปรุงใหม่ให้ติดตามชมได้นะครับแต่ก่อนอื่นไปดูก่อนว่าเมนูที่นี่มีอะไรน่าทานบ้างครับ ช่วงปรับปรุงใหม่ สนับสนุนโดยอย่าทิ้งถุง อี พี พี มีค่าใบละสองบาทใช้แลกซื้อสินค้า อี พี พี Avatar Bistrobar ร้านอาหารอิตาเลียนฟิวชั่นรสจัดจ้านไม่เหมือนใครจัดร้านดูดีเรียบง่ายตกแต่งลายต้นไม้ตามแบบหนังดังฮอลลีวูดกับเมนูอาหารที่เหมาะกับปากคนไทยอย่างจานนี้พิซซ่าหน้ากระเพราไก่แบ่งครึ่งกับพาร์มาแฮมอะโวคาโดสั่งถาดเดียวได้กินถึงสองหน้า สลัดอกเป็ดรมควันผักสดๆหอมซอสญี่ปุ่นเข้ากันอย่าบอกใครปิดท้ายด้วยซี่โครงหมูอบมาคู่กับมันบดสูตรเด็ดมีซอสสามแบบมีทั้งซอสแอปเปิลพริกสเปนและน้ำจิ้มแจ่วเอาใจคนไทยจากประสบการณ์เชฟกว่าเจ็ดปีขออาหารฝรั่งไม่ควรพลาด สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีที่ที่โอกาสให้โอกาสกับอวตารนะคะ
ครับผมอวตารทำไมตั้งชื่อเป็นโอ้โหมันเหมือนหนังเลยฮะ
เป็นเพราะว่าเปิ้ลชอบหนังอวตารมากเลย
อ๋อ
ดูมาหลายรอบแล้ว แล้วคือปรัชญาของหนังเรื่องนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคือหากเบื้องหลังแล้วคือเรื่องของวิถีชีวิตของการดำรงอยู่ของต้นไม้
ครับ
ธรรมชาติ ความลึกซึ้งของธรรมชาติ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดถึงคอนเซปต์นี้เป็นอันดับแรก
อืม
และที่สำคัญคือเรามีอวตารใกล้เลอยู่ที่กระบี่ด้วย
อืม ครับ ครับ อ๋อ
เป็นหนึ่งที่ซึ่งเป็นหนึ่งที่เพราะเพราะฉะนั้นทำที่นี่ก็เลยเป็นที่สอง
ที่สองที่นี่ขายอาหารประเภทแนวไหนครับ
อันนี้เป็นในสไตล์อิตาเลียน
อิตาเลียนนะฮะอิตาเลียน
นะคะสไตล์ฟิวชั่น เชฟเล็กของเราเนี่ยมีประสบการณ์จากเมืองนอกด้วยนะคะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเรื่องของความเก่งกาจความที่ชำนิชำนาญประสบการณ์ความละเอียดในการปรุงเยี่ยมยอด
วันนี้ผมมาพร้อมกับไก่ย่างครับ
อ๋อค่ะ
ไก่ย่างที่เหลือในตู้เย็นบางทีเราซื้อไก่ย่างมาเนี่ยเราก็กินแต่ส่วนที่เราชอบเหลือแต่บางส่วนที่ที่ไม่มีใครกินก็มักจะแช่ตู้เย็นเอาไว้
อืม อืม
วันนี้จะมาพึ่งให้ร้านอวตารเนี่ยทำเมนูใหม่หน่อยครับ
อืม ยินดีเลยค่ะเปิ้ลก็คิดว่าน่าจะเป็นพาสต้านะคะ
ครับ
โดยใช้น้ำพริกเผาที่บ้านแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีอยู่ในตู้เย็น
อ่า
มีโหระพา แล้วก็มีหอมใหญ่ แล้วก็มีกระเทียมมะเขือเทศสับ
ครับ
แล้วก็มีพริกไทยอ่อน
เปลี่ยนจากไก่ย่างเหลือในตู้เย็นเนี่ยออกมาเป็นอาหารใหม่ๆแล้วทำไม่ยากไปชมเลยครับ
ค่ะ
เมนูนี้เชฟเล็กประสบการณ์กว่าเจ็ดปีจากออสเตรเลียลงมือปรุงแต่งด้วยตัวเองขั้นแรกเชฟเล็กก็ลงมือผัดหอมใหญ่กระเทียมให้พอหอมหวนเติมผงปรุงรสเล็กน้อยและสำหรับคนไทยเชฟบอกเลยครับต้องน้ำพริกเผาเข้ากันแทบทุกเมนูยิ่งทำสปาเกตตี้ด้วยแล้วแล้วก็แซ่บนัวแน่นอนจากนั้นไก่ปิ้งของเราคลุกเคล้าเข้ากันเติมสีแต่งกลิ่นด้วยมะเขือเทศพริกไทยสดหอมซอยใบกระเพราสุดท้ายก็เส้นสปาเกตตี้ผัดผัดผัดเข้ากันสุดท้ายลงจานแบบนี้เตรียมตัวท้องร้องเอ้ยไม่ใช่ลงท้องเลยพี่ตี๋อ้วน นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับคุณผู้ชมที่เอามาวางบนโต๊ะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูเมนูปรับปรุงใหม่ก่อนนี่เชฟเล็กของเราก็ปรับปรุงมาซะมีราคาเลยมันดูน่ารับประทานนะฮะ น้ำพริกเผานะฮะแล้วก็มีไก่ย่างด้วย ดูมีราคาค่างวดแถมรสชาตินี่กลายเป็นแบบว่า mix รวมกันดูดีเลยนะฮะผมลองพิซซ่าก่อนแล้วกันเอาแป้งบาง Parma ham หอมซอสนี่ก็อิตาลีอิตาลีเป็ดลมควันนี่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วสำคัญเวลาทำเนี่ยเวลากินแล้วมันต้องนุ่มอันนี้ได้กลิ่นลมควันหอมๆ smoke อยู่ประมาณเนี้ยเวลากินแล้วเราอยู่ประมาณเนี้ยแถวๆเนี้ยทีนี้อีกเมนูหนึ่งที่ผมจะทานเนี่ยตั้งสี่อันเนี่ย เอาเป็นว่าผมพูดตรงๆนะจริงๆอะแค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องจิ้มอะไรก็ได้เพราะมันอร่อยแต่ว่าเขามีน้ำจิ้มสูตรพิเศษมาเราเลยต้องลองแอปเปิลก่อน ซอสแอปเปิลนี่ผมบอกเลยเด็กๆชอบเย็นๆหวานๆหอมๆคราวนี้มาพริกสเปนมั่ง คือถ้ามองลักษณะภายนอกเนี่ยคล้ายใบมะกรูดบ้านเราแต่ว่ามันเป็น herb ของอิตาลีของสเปนเขาเลยนะฮะแล้วที่นี่เขาไม่ได้มีอาหารแค่เมนูที่ผมชิมนี่นะมีอีกเยอะมากก็ลองแวะมาชิมดูนะครับร้านอวตารร้านอยู่ตรงไหนครับ
ร้านอยู่ตรงปากซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ดสิบเจ็ดเข้ามาร้อยเมตรนะคะแล้วพอเข้ามาปั๊บเห็นจะมีป้ายใหญ่ๆแล้วก็เข้ามาก็จอดจอดรถได้ที่ parking lot ได้เลยค่ะแล้วก็เข้ามาได้เลยค่ะ
อ่า ครับผมวันนี้ผมก็มีถ้วย อี พี พี นะครับ พี ที ใสนะครับหนึ่งชุดมอบไปทางร้านเอาไว้ใช้นะครับและตัวนี้มีสองแผ่นป้ายนะครับป้ายที่หนึ่งนะครับถ้วย จี พี พี เอส ใสนะครับขนาดสองร้อยกรัมแล้วก็หนึ่งร้อยกรัมนะครับป้ายที่สองเป็นถ้วย พี ที ใสสามออนฝาในตัวด้านหลังเนี่ยจะมีเครื่องหมายคำว่าโดนนะครับถ้าพี่เปิ้ลเลือกเจอนะครับเอากระติกน้ำร้อนไปใช้ฟรีหนึ่งกระติกแต่ถ้าเลือกพลาดผมจะให้กาต้มน้ำร้อนอันนี้ไม่มีฝาด้วยนะ
ค่ะ อื ม
<laughs> เอาไปใช้นะฮะอันนี้
ค่ะ
พอนะครับหนึ่งหรือสองนี่ฮะ
ขอสองแล้วกันค่ะ
สองเพราะมีสองสาขาใช่ไหม
สองสาขาค่ะถูกต้อง
อ่ามาดูนะครับขอให้เจอเครื่องหมายโดนนะครับหนึ่งสองสาม โดนครับเย
เย้ ขอบคุณค่ะ
้ อ้าวโดนนะฮะถ้าเกิดเลือกหมายเลขหนึ่งแล้วก็ไม่ได้แน่เลยนะฮะอ้าววันนี้รอดไปนะครับไม่ได้การน้ำนะฮะได้กระติกน้ำร้อนแทนนะครับ
อ่า ได้กัน
ร่วมสนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเอฟสูตรอนามัย ช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้ สนับสนุนโดยธนาคารออมสินมากกว่าการธนาคารธนาคารเพื่อสังคม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ผู้โชคดีเป็นคู่แม่ลูกคุณลูกชื่อ
สแตมค่ะ
คุณแม่ชื่อ
ยาวค่ะ
คุณลูกโพสต์มาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยากจะไปไหนครับ
อยากพาแม่มาวัดแล้วก็กินอาหารอร่อยค่ะ เพราะว่าเป็นวันพิเศษวันเกิดค่ะ
เป็นวันเกิดแม่เหรอโอ้โหดีเลย Happy Birthday to you
ขอบคุณค่ะ
นะฮะขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ร่ำรวยถูกหวยวันนี้ผมพามาถูกที่เลยนะฮะตลาดน้ำวัดตะเคียนนะครับที่นี่มีอะไรเยอะแยะเลยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปทีละจุดแล้วเดี๋ยวไปกินของอร่อยกันดีไหม
ขอบคุณค่ะ ดีค่ะ
อาปาเลยเชิญเชิญเชิญ
ขอบคุณค่ะ
ที่นี่เขามีที่ให้ถ่ายรูปด้วยที่เห็นนี่ไม่ต้องมาสักการะนะครับอันนี้เป็นแบบว่าเขามีจุดถ่ายรูปแต่จริงๆสามอย่างที่ต้องทำที่วัดนี้นะคือหนึ่งไปสักการะหลวงพ่อแย้มนะครับแล้วก็ไปลอดโบสถ์นะครับหัวเสือปากมังกรและอีกอันหนึ่งนะครับสุดท้ายเลยต้องไปนอนลงต่อชะตา ตอนนี้นะครับถ้าเกิดใครมาวัดเนี่ยนะฮะจะทำพิธีนอนโลงเนี่ยต้องมาทำสังฆทานก่อนหรือจะทำสังฆทานอย่างเดียวก็ได้นะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยน้องสแตมจะนอนโลงต่อชะตานะครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับ ในระหว่างลูกสาวไปนอนโรงต่อชะตาแต่คุณแม่ไม่กล้าไปนะครับมาต่อดวงแถวนี้ แน่แน่แหมเลือกใหญ่นะอ่ะดึงใบหนึ่งเดี๋ยวซื้อให้ไม่แน่คนเรานะร้านนี้ก็มีรางวัลที่หนึ่งมาแล้วนะเนี่ยสงสัยต้องสักชุดเว้ย มาถึงวันนี้แล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำก็คือลอดโบสถ์นะครับเป็นหัวเสือปากมังกรไปเข้าเลยนี่หัวเสือโอ้โหเชิญเลยครับเชิญเชิญ ว้าว โอ้โห เรียบร้อยสุดท้ายเราก็มาออกที่ปากมังกรนะฮะจากนี้เดี๋ยวเราจะพาไปเดินเล่นตลาดน้ำนิดหน่อยดีไหม
ดีค่ะ
ก่อนจะไปกินข้าวกันนะ ข้าวหลามพูนแสงจากเมืองกาญเลยชิมไหม
ชิมค่ะ
ชิมไหมเอามาหน่อยสักกระบอกให้ลุง ร้านนี้ไส้กรอกเขานอกจากเข้าคิวแล้วผมชอบคนขายใส่ชุดเชฟนะฮะเพิ่มมูลค่ามากเลยอ่ะทำให้ดูเป็นอาหารโรงแรม ก๋วยเตี๋ยวเรือของวัดตะเคียนนะฮะอร่อยทุกชามดูบัตรคิวสิ โอ้โห มาเที่ยวได้ตลาดน้ำของวัดตะเคียนแล้วก็มาเที่ยววัดตะเคียนด้วยที่เนี่ยทุกแผงขายของ สำคัญเลยคืออะไรรู้ไหมไม่เก็บค่าที่ ตอนนี้เราก็พาคู่แม่ลูกนะครับมาที่ร้านกินลมชมคลองร้านนี้อาหารดีบรรยากาศดีนะฮะเราก็มีอาหารดีๆจากร้านนี้เลยให้ทานนะครับเยอะแยะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นห่อหมกทะเลนะครับปลากระพงที่อื่นมีสามรสที่กินลมชมคลองมีปลากระพงห้ารสครับคุณผู้ชมแล้วก็ยังมีนี่ผัดฉ่าทะเลนะฮะแกงคั่วหอยขมนี่เมี่ยงตะไคร้โอ้โหเป็นไงคุณแม่
มาชิมมาเที่ยว มากินมาเที่ยว ทุกคนมีเอี่ยวตี๋อ้วนชวนหิว ตี๋อ้วนชวนห
ปิดิท้ายมื้อนี้นะครับผมมีของหวานจากร้านกินลมชมคลองด้วยของผมนี่เป็นสลัดลอยแก้วนี่บัวลอยเผือกมะพร้าวนะครับแล้วทางด้านนู้นเป็นอะไรนะ
ว
ลูกตาลนมสดส่วนตอนนี้ต้องขอบคุณร้านกินลมชมคลองมากเดี๋ยวผมจะขอส่วนลดเจ้าของร้านให้คุณผู้ชมจะได้มาทานแบบนี้อร่อยๆแบบนี้พาคุณแม่มาทานนะครับจะพยายามขอให้ถึงวันแม่เลย
เพียงถ่ายรูปคู่กับผลิตภัณฑ์ของธนาคารออมสินประเภทใดก็ได้แล้วเขียนบอกมาว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหนโพสต์มาที่หน้าแฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิวหรือส่งมาตามที่อยู่นี้แล้วมากินฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับ ร่วมสนับสนุนโดย ยาหม่องตราถ้วยทอง และยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง Quality Express Call Center หนึ่งหกศูนย์หก
ถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับอยากจะมาทานอาหารแบบนี้บรรยากาศแบบนี้มาได้ที่ไหนครับ
อ่าร้านอยู่บนถนนนครอินทร์นะครับใกล้ๆวงเวียนพระรามห้าอ่าเข้ามาในซอยวัดจำปานะครับประมาณกิโลครึ่งครับร้านอยู่ซ้ายมือร้านเปิด สิบเอ็ดโมงถึงห้าทุ่มทุกวันครับผมถ้าเป็นแฟนรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับอ่าเรามีส่วนลดค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงสิงหาเลยครับ
ครับ อ่าสิงหาพาแม่มาได้ด้วยเลยนะครับวันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์จากออมสินนะครับมอบแทนคำขอบคุณให้ทางร้านด้วยนะครับ